เพราะมันไม่อยู่2-1ไปโดด
มาออกแล้ว ขณะนี
นาโบลิก้มาแล้วมึงตัวใครตัวเบือ
ทรงสมรเป็นตัวนำคู่กับนาโบลิก
อุ้ย
คนี้นาโบลิกเป็นตัวนำคู่กับทรงสมร
อะไรจะน้ำ บอกว่ามันคู่นี้แหละ
คราวนี้ทรงสมรเป็นตัวนำคู่กับนาโบลิก
อานาโบลิกเนี่ย
อัลฟาเป็นตัวที่สาม
ว่า
เจตนาดีที่สี่ที่โค้งไปสามอนาโบลิกเป็นตัวนำ
คู่ทรงสมร
ทรงสมรเป็นตัวที่สอง อัลฟาที่สามเจตนาดีที่สี่โกนมาสเตอร์ที่ห้าต่อเป็น เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้
ไอ้เซี่ยงไฮ้มันมาแล้ว
เนวิเกเตอร์
ตัวมันใหญ่
และ ขวัญใจเยาวราช
สี่แล้ว
ที่โค้งไป10 ออกทางตรง
เซี่ยงไฮ้มาแล้วเซี่ยงไฮ้มันมาแล้วเลยไงเรา
อนาโบลิกเป็นตัวนำคู่ทรงสมร
คนละเรื่อง
คนี้อนาโบลิกเป็นตัวนำทรงสมรเป็นตัวที่สองคนี้ทรงสมรเริ่มแรงข้างนอกมาอีกครั้งหนึ่ง
โบลิกมันนะดูวิ่ง แต่เอง
คนี้อนาโบลิกเป็นตัวนำทรงสมรที่สองเนวิเกเตอร์ที่สาม คนี้อนาโบลิกเป็นตัวนำ ทรงสมรที่สอง
บอลบอลบอล 8 9 14 8 9 14
เนวิเกเตอร์ที่สาม